จอดครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวกับ SKG จักรยานไฟฟ้า แบบทุกซอกทุกมุมเลยว่าฟังก์ชันการใช้งานเป็นแบบไหนเหมาะกับคุณหรือเปล่า หรือใครที่ควรจะมีไว้ไปรู้จักกับ SKG คันนี้กันครับ พูดถึงเรื่องของ body นะครับความยาวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 135 เซนและความสูงของเจ้า SKG ตัวนี้อยู่ที่ 105 เซนขนาดวงล้อของเขานะฮะ 14 นิ้วหน้ากว้างของยาง 5.5 เรื่องของสมรรถนะการขับขี่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนครับ มาต่อในเรื่องของการชาร์จไฟบรรจุไฟเก็บไฟกันบ้างเราชาร์จไฟ 6-8 ชั่วโมงเนี่ยวิ่งได้ไกลถึง 40-50 กิโลเมตรขั้นต่ำๆนะและเรื่องของน้ำหนักตัวรองรับน้ำหนักได้ถึง 180 กิโลกรัมความเร็วของจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะบอกเลยครับว่า 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้สบายๆเลยนะฮะ ที่สำคัญปรับความเร็วได้ด้วยก็มีความเร็วให้ปรับถึง 3 ระดับนะฮะคุณจะปั่นไปปากซอยไปซื้อแกงไปซื้อดอกไม้ให้กิ๊กหรือจะพาคุณลูกชายไปส่งโรงเรียนหน้าปากซอยที่บ้านใกล้ๆก็ได้นะครับคันนี้ระบบเบรกของเขานะฮะเป็นแบบดรัมเบรกนะเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับข้างหน้า 1 จุดและข้างหลัง 1 จุดเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงพอกดปุ๊บเบรกปั๊บหยุดสนิทปลอดภัยอย่างแน่นอนนะฮะในเรื่องของสมรรถนะของการขับขี่มันจะนิ่มไหมมันจะกระด้างไหมเบาะตัวนี้นุ่มมากๆที่สำคัญเขามีโช้คมาให้เมื่อกี้ผมลองแล้วในเรื่องของการขับกระแทกหรือลงหลุมคันนี้บอกตรงอยากให้ลองนิ่มมากๆถ้าบอกเรื่องการขับขี่ปลอดภัยคุณอาจจะมองว่าเอ๊ะมันจะปลอดภัยถึงขั้นไหนผมมีกุญแจรีโมทมันปลอดภัยถึงเรื่องของการโจรกรรมการสูญหายนะฮะเบื้องต้นคันนี้เนี่ยเขาก็มีระบบความปลอดภัยไว้ให้ด้วยนี่ฮะเพียงแค่แตะดังแล้ว ดังกว่าเดิมด้วยโจรเห็นวิ่งไม่กล้าแน่นอนแต่ตัวนี้ปิดยังไงนี่ปิดอย่างนี้กด เรียบร้อยครับ ล็อกได้กด ล็อกแล้วปลอดภัยหายห่วงพูดถึงว่ามันคือจักรยานไฟฟ้าแล้วถ้าเกิดแบตเตอรี่หมดล่ะจริงๆไม่ต้องรอให้แบตเตอรี่หมดนะครับเพราะคันนี้เนี่ยเขาเป็นจักรยานไฟฟ้าเขาจะมีบันไดในการปั่นให้ด้วยนะฮะการปั่นในการขับเนี่ยแยกคนละส่วนนะฮะถ้าเราเร่งเครื่องบันไดตัวจักรยานนี้เขาจะอยู่นิ่งเฉยๆนะครับมันจะไม่ปั่นมาตีขาหรือมากวนขาเลยแต่ถ้าเกิดว่าโอเคเราจะ save แบตหรือเราจะประหยัดพลังงานหรืออยากออกกำลังกายเราปิดการขับขี่มาปั่นจักรยานแทนอันนี้ก็ได้กำลังและก็สุขภาพที่ดีด้วยนะจ๊ะ คันนี้นะฮะบอกเลยไม่ธรรมดาสำหรับคุณแม่บ้านนะครับที่จะจับจ่ายใช้สอยไปตลาดตะกร้าแถมมาให้ความกว้างของเขาเนี่ยสามารถใส่ของได้อย่างจุใจนอกเหนือจากนั้นครับจักรยานคันนี้แถมด้วยเลยเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่หมวกกันน็อกอีก1ใบดูขนาดความกว้างของเขาครับกับขนาดหมวกกันน็อก1ใบล็อกได้ไปไหนมาไหนปลอดภัยแน่นอนจ้า เพราะเขาคือจักรยานไฟฟ้าที่เล็กกระทัดรัดเดี๋ยวผมพามาดูช่องเก็บแบตกันนะฮะว่ามันซ่อนอยู่ตรงไหน และนี่คือแบตเตอรี่นะครับในนี้นะครับที่เห็นกล่องดำๆแบบนี้นะด้านในเนี่ยบรรจุนะฮะแบตเตอรี่ 12 โวลต์จำนวนทั้งหมด 4 ก้อนนะฮะขนาดมอเตอร์เนี่ยกำลังไฟทั้งหมด 350 วัตต์เลยทำความเร็วได้ถึง 40-50 กิโลเมตรอย่างที่ผมบอกไปนี่แหละครับอีกหนึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีมากับรถอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของการนั่งนะครับนอกจากจะให้การขับขี่ที่นุ่มละมุนแล้วนะฮะความปลอดภัยของเขามาต่อที่เบาะหลังกันด้วยนะฮะมีพนักพิงกันหล่นนะครับเบาะหลังก็กว้างซ้อนอย่างสบายนิ่มมากๆนะครับเบาะหน้าเนี่ยขนาด 20 เซนติเมตรนะครับใครก้นเล็กก้นใหญ่นั่งยังไงก็ไม่เจ็บไม่ปวดนะจ๊ะสรุปทั้งหมดทั้งมวลในการรีวิวครั้งนี้เนี่ยฮะผมบอกไว้เลยว่าด้วยราคาและสมรรถนะของเขาเนี่ยควรจะต้องมีมากๆจับต้องได้ง่ายราคาไม่แพงนะครับรถจักรยานไฟฟ้ารถไฟฟ้าแบบนี้กำลังเป็นที่ต้องการกับทุกครอบครัวสำหรับใครที่เห็นแล้วอยากได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างอยากได้ยังไงเข้าไปสอบถามเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับ